นี่เห็นอะไรไหมครับ หลังจากกลับทริปมาเนี่ยผมก็ทำการล้างรถ ล้างล้อล้างคราบฝุ่นที่ในล้อนะครับ ดูดฝุ่นภายในแล้วก็มาเจอนี่ เรียบร้อยเลย ยางมะตอย search Google นะโอ้โหบอกน้ำมันสน น้ำมันก๊าซอะไรผมก็พยายามหาวิธีหรือไม่ก็บอกว่า ไปให้ศูนย์ทำใช่ไหมครับ ผมก็ลองวิธีนี้มา อันนี้คืออะไรรู้ไหมครับ Stayclean เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่า ออกไม่ออก นี่นะ ถูเข้าไป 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 ถูถูถูเบานะไม่ได้ถูแรงนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ ผมก็ เอาผ้า เช็ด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  เป็นไงครับโอ้โห ง่ายๆเลยไม่ต้องใช้น้ำมันก๊าซน้ำมันสนอะไรใช้อันนี้ จบ